Save World Save Life แล้วยัง save ใจแฟน ๆ ด้วยค่ะ กับปฏิทินที่พระเอกไมค์ภัทรเดชมาพร้อมกับ 3 นางเอกเคมีใหม่ฐิสาวริธิสา พิ้งค์พลอยปภาวดีและสกายมาเรีย มาพร้อมโทนสีและรอยยิ้มสดใสแบบสุด ๆ บอกเลยถูกใจแฟน ๆ แน่นอนค่ะ แต่เซตนี้ของทั้ง 4 คนจะ Save World Save Life ยังไงไปฟังไมค์กันค่ะ
เริ่มจากเสื้อผ้าน้อยชิ้นก่อน เริ่มจากเสื้อผ้าน้อยชิ้นก่อน ใช้ผ้าลดลง นี่ไง เป็นรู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 นี่ไง ใช่ก็เป็นธีมรักโลกนะครับ อย่างที่เห็นข้างหลังเราเนาะ พวก backdrop ก็เป็นพวกกระดาษรีไซเคิลเป็นกล่องเป็นอะไรอย่างงี้ฮะ ไมค์ภัทรเดชรักโลกครับ โอเคไหม
ใช่ค่ะคิดถึงการเจอเพื่อนๆมากเลย
คิดถึงจริงปะเนี่ย คิดถึงจริงปะเนี่ย
ฮะอ้าวเราเจอกันที่กองแต่ว่ามาเจอกันอย่างนี้ก็คิดถึงอยู่ค่ะก็
ฮะ คิดถึงอยู่คิดถึงอยู่
คิดถึงอยู่
ค่ะ วันนี้มันเป็นเหมือนวันรวมญาติใหญ่ค่ะ
นี่
เพราะว่า
ญาติใหญ่
นอกจากว่า ใช่ญาติเป็นครอบครัวใหญ่อะไรอย่างงี้นอกจากที่แบบนักแสดงทุกท่านจะมาเจอกันแล้ว ก็ยังมีแบบว่าช่างแต่งหน้าทำผมเหมือนได้มาเจอเพื่อนด้วยเหมือนกัน
วันนี้ก็ happy มากค่ะ ได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปรวมกับพี่ๆ ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ พี่ๆเพื่อนเพื่อนๆครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็เป็นอะไรที่ happy ค่ะ มีความสุขที่ได้ทำงานด้วยค่ะ
พวกเราได้กลับมาถ่ายปฏิทินนะคะ เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนๆในปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอฝากเซตของพวกเราไว้ให้ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมรักโลกกันด้วยนะคะ
ปีหน้า 2566 รอชมผลงานของทั้ง 4 คนบนหน้าจอช่อง 7 HD ได้เลยนะคะ ไมค์ภัทรเดชจัดเต็มละคร 2 เรื่องทั้งฟอร์มใหญ่เพตรานฤมิตและการสวมบทฝาแฝดครั้งแรกในรอยทราย ร่วมกับ 2 นางเอกในปฏิทินเซตนี้ที่สาวริธิสาและสกายมาเรียค่ะ สกายมีละครคุณแม่แก้ขัดอีกเรื่อง รอชมเคมีใหม่กับพระเอกเอสกันตพงศ์ส่วนพิ้งค์พลอยปภาวดีรอชมคืนนี้ได้เลยนะคะ กับละครเคหาสน์นางคอย ที่กำลังออกอากาศอยู่ พร้อมกำลังถ่ายทำแผนลวงบ่วงมารยากับพระเอกธันวาสุริยจักรและเตรียมเปิดกล้องละครเมืองแก้วกับพระเอกเข้มหัสวี และติดตามช่องทางการรับปฏิทินปี 2566 ได้ทางช่อง 7 HD เร็วๆนี้ค่ะ
แค่กึ่มๆก็ทำให้การตัดสินใจช้าลง ดื่มไม่ขับจากสสสค่ะ วันนี้มุกขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ